สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองทั้งสองแฟนเพจด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาที่จะมาสวมใส่เจ้าตัวรองเท้าคู่ที่รีวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือรองเท้า New Balance Furon วี ซิก Plus นะครับ ตัวนี้ก็ รีวิวในรูปแบบของข้อมูลตัว Upper ทุกอย่างให้เห็นกันไปทั้งหมดแล้วนะครับ บอกได้เลยว่า เทคโนโลยีแล้วก็ตัวรองเท้าจัดเต็มจริงๆสำหรับการรีวิวนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะส่งการ์ดไว้บนมุมจอขวาด้านบน แล้วก็ท้ายคลิปเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับว่า เข้าไปรับชมได้ที่ ที่ตรงไหนนะครับอ่ะเดี๋ยว ตอนนี้ก็จะมารีวิวในรูปแบบของการสวมใส่ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับว่า เจ้าตัว สายสปีดของ New Balance Furon วี หก บวกตัวนี้นะครับ มันสวยงามแล้วก็มีความรู้สึกยังไงเวลาเราสวมใส่นะครับ ก็ สวมใส่กันเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ที่ผมเอามาสวมใส่ไซส์ที่ผมเอามาสวมใส่ก็คือไซส์ ยู เอส แปด นะครับ ยู เค เจ็ดจุดห้า แล้วก็ อี ยู สี่สิบเอ็ด แล้วก็ เอ็ม เอ็ม นะครับ สองหกศูนย์ นะครับ หรือว่า ซี เอ็น ซี เอ็ม สองหกศูนย์ นั่นเองนะครับ แต่ของ ของ New Balance ตัว New Balance ตัวนี้มันจะบอกว่า เอ็ม เอ็ม นะครับ สองหกศูนย์ นะครับ ก็เป็นไซส์ สี่สิบเอ็ด ทุกเหมือนกับทุกๆครั้งที่ผมสวมใส่นั่นเองนะครับ ก็ ใส่กันเลยก็แล้วกันนะครับ ก่อนอื่น เราต้องขยับเชือกรองเท้าก่อน นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้เชือกค่อนข้างที่จะยาวนะครับ แล้วก็ บริเวณด้านหน้าเท้าส่วนตรงนี้มันแคบนิดนึงนะครับ ต้องขยับเชือกออกเยอะๆนะครับ แล้วก็ใส่เลย นะครับ ผมเองก็ยังไม่เคยใส่นะ ตั้งแต่ได้มายังไม่เคยใส่เลย ก็ใส่ครั้งแรก เหมือนกับที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็ อ่า อ่า อันนี้คือการใส่ครั้งแรกนะครับ ถามว่าใส่แล้วใส่ลำบากไหม ก็ ก็ไม่ถือว่าลำบากเท่าไหร่นะครับ อ่า แต่ feeling แรกที่ตอนนี้ที่ผมรู้สึกนะ คือนุ่มนะครับ แล้วก็ตัว upper ค่อนข้างที่จะ เบานะครับ เบามากเลย ตอนนี้ที่ผมชอบนะ คือเชือกรองเท้าให้มาค่อนข้างที่จะยาวนะ นี่ ผูกเชือกรองเท้าแล้วเชือกรองเท้าเหลือเยอะมากนะครับ ก็เชือกรองเท้าก็ให้มายาวเหมือนกันนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ขยับเชือกออกก่อนนะครับ อ่า อีกข้างหนึ่งนะครับ ข้างนี้เป็นข้างซ้ายนะครับ ก็ สวมใส่ อ่า ใส่ไม่ลำบากเท่าไหร่นะครับ ไม่ลำบากเท่าไหร่ แต่เราก็ต้องขยับเชือกก่อนนะ ถ้าเราไม่ขยับเชือกบริเวณด้านหน้าเท้าอ่ะ บริเวณเราสวมใส่มันก็จะจะรู้สึกว่ามันบีบๆนะครับ แต่ถ้าเราขยับเชือกแล้วก็บริเวณด้านหน้าเท้ามันเป็นผ้าที่ยืดตามตามรูปหน้า หน้าเท้าเราก็จะสวมใส่ได้ง่ายนะครับ อ่า นี่ อันนี้คือ สวมใส่เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ความรู้สึกแรกที่ใส่แล้วรู้สึกได้เลยคือ ไม่ไม่บีบเท้านะครับ ทั้งที่เป็นรองเท้าสาย speed นะครับ ตัวนี้เป็นรองเท้าสาย speed อย่างที่บอกไปนะครับ ต้องบอก ต้องบอกว่าอย่างที่บอกไปคือบอกในรีวิวที่ตัว upper นะครับ รีวิวตัว upper บอกไปทั้งหมดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นรองเท้าสาย speed ซึ่ง เมื่อสวมใส่แล้วไม่รู้สึกว่าบีบเท้าเลยนะครับ ในทางกลับกันรู้สึกว่าใส่สบายนะครับ ใส่สบาย อ่า ด้านหน้าเท้าก็ไม่บีบนะครับ ตรงปลายเท้าจะเหลือประมาณ ประมาณประมาณนี้นะครับ ปลายนิ้ว นิ้วโป้งนิดนึงนะครับ เล็กกว่าปลายนิ้วโป้งนิดนึง แต่มันก็ประมาณปลายนิ้วชี้นะครับ เนี่ย ปลายนิ้วชี้ประมาณนี้นะครับ จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ สองข้างเหมือนกันเลยนะครับ ก็ถือว่าไม่ oversize นะ ถ้าถ้าจะให้ขยับลงมาเป็นไซส์สี่สิบ น่าจะบีบเท้านะครับ ใครที่อยากจะสั่งซื้อก็ สั่งตรงๆไซส์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเผื่อไซส์แล้วก็ไม่ต้อง ไม่ต้องลดไซส์นะครับ ก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ ข้างเท้าด้านในนะครับ ก็ แนบชิดกับตัวรองเท้าดีนะครับ น้ำหนักเบานะครับ เบามากนะครับ บริเวณด้านส้นเท้านะครับ ก็จะเหลือ เป็นรองเท้าที่ไม่ใช่หุ้มข้อนะครับ ก็เป็นข้อต่ำด้านส้นเท้าก็จะ ป้องกันเอ็นร้อยหวายถึงถึงด้านบนเลยนะครับ มีความรู้สึกใส่ใส่แล้วด้านส้นเท้าไม่รู้สึกแข็งนะครับ รู้สึกว่าใส่แล้ว กระชับแล้วก็ ซับด้านในเป็นผ้ากำมะหยี่ค่อนข้างที่จะล็อกกับบริเวณส้นส้นเท้าได้ดีนะครับ อ่า โอเคนะ เบาด้วยนะครับ ลองขยับดูนะครับ ก็เบานะครับ ด้านหน้าเท้า ส่วนบริเวณด้านหน้าเท้าตรงนี้ก็ไม่รู้สึกบีบนะครับ ก็ ก็โอเคเลยนะครับ โดยรวมแล้วตัว upper ใส่แล้วรู้สึกบาย รู้สึกใส่สบายนะครับ น้ำหนักเบา แล้วก็ ไม่บีบเท้านะครับ อ่า เดี๋ยวยืนให้ดูนะครับ อันนี้คือ ด้านหน้าเท้านะครับ ด้านหน้าเท้า ข้างเท้าด้านในนะครับ ข้างเท้าด้านใน ข้างเท้าด้านนอกนะครับ ด้านข้างเท้าด้านในอีกข้างหนึ่งนะครับ อันนี้ข้างซ้าย นะครับ ข้างขวานะครับ ข้างเท้าด้านนอกนะครับ สีก็เป็นสี two-tone นะครับ สีได้เลยบอกได้เลยว่าถ้าใส่กับสนามหญ้าเทียมอ่ะ สีจะประมาณนี้เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะสีจี๊ดนะครับ อันนี้ก็บริเวณด้านส้นเท้าจะเขียนคำว่า ฟูลอนนะครับ เป็นชื่อรุ่นของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ติดอยู่นะครับ อ่า ส้นเท้านะครับ ปุ่มนะครับ ชุดพื้นปุ่มนะครับ เป็นพื้น ไนลอนนะครับ ปุ่มเป็นปุ่มสามเหลี่ยมหัวลูกศรนะครับ สามเหลี่ยมหัวลูกศร สิบเอ็ด ปุ่มนะครับ ปุ่ม ปลายปุ่มเป็นปุ่มสีส้มนะครับ ก็ เมื่อยืนแล้วก็ รู้สึก เบานะ กระโดดให้ดูเลยเนี่ย อ่า โอเคเลยนะครับ เวลาใส่ ตอนนี้ไม่รู้สึกปวดเท้า นุ่มนะครับ upper ด้านในค่อนข้างที่จะนุ่มนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นปุ่มนะครับ พื้น พื้นจริงๆมันเป็นพื้น สีใสนะครับ แต่ตัว upper ด้านในมันเป็นลักษณะของ สีสีเขียว ด้านบนเป็น ลายสีส้มนะครับ มันก็เลยดูออกเป็นแบบ พื้นสีเขียว เขียวๆ ออกส้มๆ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าสวยมากจริงๆนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว upper นะครับ อีกนิดนึงนะครับ บริเวณ ส่วนที่เป็น upper บริเวณตรงตรงตรงข้อตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น เป็นวัสดุผ้านะครับ เป็นผ้าถัก ฟิตวิปนะครับ ก็เป็นผ้าถักของ New Balance นะครับ ซึ่งไม่มีตัวเทคโนโลยีใดๆมา มากั้นเลยนะครับ เป็นผ้านะครับ เป็นผ้าที่เห็นบอกว่าเป็นเป็นผ้าเลยนะครับ ก็ใส่สบายนะครับ สวยงามจริงๆ อ่า อันนี้ก็ เอามาสวมใส่ให้ดูกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถ สั่งซื้อสอบถามข้อมูลได้ที่ Facebook รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์มาตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง มุมจอซ้ายด้านล่างก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ มีไซส์ สามสิบแปดถึงสี่สิบห้า นะครับ ในราคา สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ตัวนี้รวมส่งแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ สินค้าที่นำมารีวิวตอนนี้นะครับ ย้ำว่าไม่ใช่ของแท้นะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับรับชมกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวยังจะมีรีวิวในการสวมใส่นะครับ แล้วก็รีวิวตัวรองเท้ารุ่นนี้อีกหนึ่งสีนะครับ ก็คือสีขาว เดี๋ยวรอติดตามกันดูกันแล้วกันนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วใน YouTube นะครับ ก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอรีวิวกันไปอีกยาวๆนานๆ เข้าสู่ปีที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกัน เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ สีสวยจริงอะ <laughs> งดงาม